วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ก็ ใกล้แล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันเพ็ญ อะไรนะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด แต่วันนี้เขาก็เลยซ้อมใหญ่ครับ พิธี เอ่อ รำบวงสรวงนั่นแหละ ประจำปีนะ ปีนี้จัดได้ ปีนี้จัดได้ ก็เลย นี่เห็นไหม คนมาเยอะเลย พรุ่งนี้จะสวย แต่วันนี้ซ้อมใหญ่ ดูบรรยากาศรอบๆไป อ่า วิวกำลังดีครับ แดดก็ไม่มีพอมองเห็น แหม แจ๋วมากเลยครับ ขออย่ามีอย่างเดียว อย่ามี คลัสเตอร์แล้วกันนะ ยังไม่ได้ต้องการจะไปตัดอะไร ประมาณนี้แหละ โอ้โห พรุ่งนี้น่าจะสวยกว่านี้ พรุ่งนี้เขาใส่ ซิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ อ่า วันนี้วันซ้อมนะ อ่า ก็คือเขาอยากให้ออกมาสวย ทุกคนต้องรำได้ในท่าเดียวกัน นู่นมีเวทีแสดงด้วย แล้วดูดูห่างๆพออย่าไปดูใกล้ มันทรงเป็นตาย้านอยู่ คนบักหลาย คนก็ แถวๆนี้ละมั้ง อาจจะมีจากต่างถิ่นมา ช่วงนี้แหละเทศกาล เขากลับมาบ้าน วันนี้มาเอาอันบักพร้าวนะ สั่งไว้แล้วเดี๋ยวไปเอา อ่ะ ดูอีกรอบ เอาโฟกัสที่พญานาคแล้วกัน โอเค เดี๋ยวค่ำๆมาแวะอีกรอบหนึ่ง อันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน บาย